สวัสดีค่ะทุกคนห่างหายกับการทำคลิปไปนานมากวันนี้แม่มดก็เลยจะมาอัปเดตเครื่องสำอางต่างๆที่ใช้อยู่ในช่วงนี้เอาเป็นว่าเหมือนใช้เราชอบด้วยเลยละกันเครื่องสำอางส่วนใหญ่ที่จะมาอัปเดตวันนี้ก็คือเป็นเครื่องสำอางที่เสียเงินซื้อเองมาด้วยปกติก็คือเราไม่ต้องซื้อเพราะว่ามีแบรนด์ส่งมาให้ทดลองตลอดอยู่แล้วอันไหนที่ชอบเราก็แค่แบบหยิบเป็นแบบ favorite ขึ้นมาแล้วก็ใช้มันตลอดช่วง quarantine เราก็อยู่บ้านเบื่อเปื่อยมากไม่อยากทำอะไรหน้าก็ไม่อยากแต่งมันทำให้ passion การแต่งหน้าของเราอ่ะมัน drop ลงมากๆคือแบบหน้าสดเป็นป้าอยู่บ้านทุกวันเลยนะคะแฟนมดก็เลยออกไอเดียว่าแบบเอาอย่างนี้ไหมถ้าเกิดว่าแบบเบื่อที่จะแต่งหน้าแล้วก็ต้องลองอะไรใหม่ๆซึ่งการลองอะไรใหม่ๆเนี่ยก็คือต้องเป็นของที่ซื้อเองเพราะถ้าเป็นของที่เราซื้อเองเนี่ยเราจ่ายเงินไปมันก็ต้องอยากลองอยากเห็นอยากรู้ใช่ไหมเครื่องสำอางในวันนี้ก็เลยจะเป็นเครื่องสำอางที่ทุ่มทุนซื้อเวอร์กับรองพื้นอายแชโดว์ต่างๆที่แบบไม่เคยซื้อมาก่อนคือแบบเมื่อก่อนคือใช้ไหนก็ได้แต่ว่าพอเราซื้อเองแล้วเนี่ยเราก็เลยอยากซื้อของที่แบบแบรนด์โอเคที่เรารู้สึกว่าแบบว่ามันน่าจะสมราคากับเงินที่เราจ่ายไปเพราะฉะนั้นประมาณ 50% ในนี้ก็คือเป็นเครื่องสำอางที่ซื้อเองน่าจะมากกว่า 50% ด้วยเดี๋ยวมดให้ดูกระเป๋าที่ใช้นะคะเวลาไปนั่นมานี่หรือเป็นกระเป๋าเครื่องสำอางคือค่อนข้างใหญ่พอสมควรจริงๆอันนี้ก็คือยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะถ้าเกิดว่าใครจะซื้อก็คือซื้ออันเล็กกว่านี้ก็ได้กระเป๋าอันนี้นะคะแม่มดซื้อตามนิมที่ Central World ชั้น 2 ค่ะมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นรถเข็นเล็กๆก็ค่ะอยู่ข้างบันไดเลื่อนมันเป็นร้านสปาชื่อหานเหรอไม่หานก็สักอย่างที่เป็นแบบผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสปาคือมันจะอยู่หน้าตรงนั้นนะคะประมาณนั้นแหละก็คือดีเพราะว่าชอบกระเป๋าที่แบบมีความแบบใส่ของข้างในแล้วก็เห็นทุกอย่างหมดจดแล้วก็ให้ดูนิดนึงละกันจำราคาไม่ได้น่าจะประมาณ 400-500 นะคะข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลยแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่แบบของที่สามารถเสียบได้อย่างเช่นพวกแบบแท่งคอนซีลเลอร์แท่งอายไลเนอร์แท่งต่างๆอันแรกก่อนละกันอันนี้ก็คือเป็นแปรงใส่เครื่องสำอางแปรงใส่อะไรล่ะเป็นซองใส่แปรงอันนี้โมซื้อมาจากเกาหลีนะคะราคาประมาณ600กว่าบาทตอนนั้นก็คือแพงมากสำหรับเราข้อดีของมันคือมันเป็นความแบบใส่ได้พอดีมากไม่มีแปรงอันไหนยาวเกินกระเป๋าอันนี้เลยสักอันแปรงข้างในก็ค่อนข้างแบบกระมิดกระเมียนนิดนึงทุกคนเป็นแปรงที่ใช้บ่อยอยู่แล้วส่วนมากก็คือเป็นแปรงจิปาถะที่ใช้เรื่อยๆแต่ว่าจะอัปเดตนิดนึงว่าเมื่อคืนเพิ่งกดแปรงญี่ปุ่นไปซึ่งเห็นน้องของขวัญนะคะแล้วก็วาเลนไทน์แนะนำมานานแล้วว่าแบบลองแปรงดีๆก็คือต้องเป็นแปรงญี่ปุ่นนี่เท่านั้นเราก็เลยทำการ research หาแล้วก็สั่งมามีทั้งขนแพะขนกระรอกแดงกระรอกขาวกระรอกเทาโอ้ยเยอะไปหมดก็คือยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ว่ากดไปทั้งหมด 7,000 กว่าบาทตลอดเวลาที่อยู่ในวงการนี้มาก็ไม่เคยซื้อแปรงแพงๆใช้เลยใช้อันไหนก็ใช้ไปอะไรเงี้ยค่ะก็มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงก็นั่นแหละอันนี้ข้อดีของมันก็คือมันเป็นตะข่ายข้างหน้าตรงเนี้ยทุกคนมันระบายอากาศได้คือดีมากๆนะคะอันนี้ใช้ไม่เคยเปลี่ยนไปไหนเลยเริ่มด้วยรองพื้นอย่างแรกละกันเป็นรองพื้นที่ซื้อมาแพงมากราคา 5,000 อันนี้คือรองพื้นของ Tom Ford นะคะทุกคนสีที่เอมใช้ก็คือสี 6.5 นะคะเป็นรองพื้นที่ เห็นวาเลนไทน์หรือยูทูบเบอร์หลายๆคนรีวิวนานมากแล้วแต่ด้วยความที่ราคาแล้วด้วยความที่ image ของแบรนด์เราคิดว่าเราไม่น่าจะได้เข้าถึงแบรนด์พวกเนี้ยแต่ด้วยความที่แบบอะมีความคิดว่าสิ่งที่เราจะต้องลงทุนกับมันหน่อยก็มีรองพื้นคอนซีลเลอร์อะไรที่มันลงเข้าไปในชั้นแรกๆที่มันติดกับผิวเราเลยอะค่อนข้างเต็มใจที่จะลงทุนนิดนึงแล้วก็พอได้ลองใช้ก็คือดีมากใครจำ IG Story ได้ก็คือแม่มดลงไปก็คือทุกคนทายถูกหมดเลยว่าเป็นผิวจาก Tom Ford เป็นรองพื้นที่แพงที่สุดในชีวิตแล้วราคา 4,900 ก็คือตีไปก็คือประมาณ 5,000 ไม่ได้ลดสักบาทเลยตอนนั้นก็ปกติช้อปปิ้งจะแบบเป็นคนแบบใช้แต้มเก่งใช้คะแนนเก่งแต่อันนี้ก็คือเหมือนแบบอ่ะโอเคซื้ออยากได้ก็ซื้อเลยนะคะคุ้มไหมคุ้มมากสีโชคดีที่ BA ช่วยเลือกแม่มดเป็นสีที่ตรงกับผิวแม่มดพอดีนะคะอันนี้ก็คือใช้อยู่อันนี้ก็คือเนี่ยผิว Tom Ford นะทุกคนตั้งแต่แม่มดใช้แล้วมดก็ไม่ได้บอกแฟนว่าแม่มดซื้อรองพื้นมาใหม่แต่ว่าด้วยความที่แบบเจอหน้ากันทุกวันอะแล้ววันนี้แฟนก็ถามว่าวันนี้แต่งหน้าใช้อะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าแม่มดก็แบบปกติแต่งหน้าปกติทำไมผิวมันแบบดูไม่เหมือนปกติแล้วแบบผิวสวยหรือผิวดำหรืออะไรก็เลยถามเขาก็บอกว่าผิว bright มากผิวแพงมากมันก็แบบวู้แบบมันก็แบบมีข้อดีของมันเหมือนกันนะคะก็ถ้าเกิดว่าใครงบถึงแม่มดแนะนำเลยสมควรจะลงทุนกับรองพื้นได้ดีสักอันนะคะต่อไปเราพูดถึงเรื่องคอนซีลเลอร์คอนซีลเลอร์ก็เป็นลงคอนซีลเลอร์ที่ซื้อเองอีกเหมือนกันอันนี้เป็นของ Hourglass นะคะสีที่ว่าใช้สีเดียวกับนินเลยอันนี้ซื้อตามวาเลนไทน์อีกเหมือนกันคืออันนี้เป็นคอนซีลเลอร์ที่ดีที่สุดในชีวิตที่เคยใช้มาปกติก็คือใช้แบรนด์ Drugstore ราคาหลักร้อยก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีดีแต่อันนี้ดีกว่าต้องพูดอย่างนี้เมื่อก่อนก่อนที่มดจะซื้อรองพื้นเนี่ยมดจะเป็นคนใช้คอนซีลเลอร์ที่ลงทางหน้าเลยอยากจะให้ผิวมันดูเบาๆไม่ได้หนักเท่าไหร่แต่ด้วยความที่เราซื้ออันนี้มาเราก็หวังว่าเราจะใช้แบบนั้นแต่ว่าตัวนี้สำหรับผิวแม่มดนะคะผิวผสมอันนี้ลงทางหน้าไม่ได้แม่มดลงเฉพาะใต้ตาแล้วก็ช่วงกระแล้วก็ช่วงรอยสิวตรงนี้อยู่มากวันไหนแบบเกลี่ยให้ทั่วๆหน้าเศษเหลือๆจากแปรงอ่ะก็คือโอเคแต่ว่าต้องใช้แป้งตบอีกทีแต่ว่าเอาผิวมันไม่อยู่ใช้ทั้งหน้าไม่ได้แต่จริงๆเราก็ blame เขาไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่รองพื้นที่ทำมาสำหรับหน้ามันคือคอนซีลเลอร์ที่ปกปิดรอยจุดด่างดำนะคะอันนี้ราคา 1,400 บาทถ้าจำไม่ผิดนะคะซื้อมาจากพารากอนดีมากเป็นคอนซีลเลอร์ที่ปกปิดดีมากแต่อันนี้ก็คือเป็นรองพื้นที่บางเบาผิวมากอันนี้ปกปิดกว่า Tom Ford แต่ Tom Ford ก็คือได้ผิวที่ประมาณเนี้ย สวยสวยมากนะคะก็คือไม่ได้ใช้รองพื้นไหนแล้วช่วงนี้ก็คือใช้แบบนี้ไปเลยเราก็ไม่อยากจะแบบพกอะไรหลายๆอันเราเจอตัวดีตัวเด็ดเราก็ขอแบบเก็บเราก็ใช้ยาวๆไปเลยนะคะพูดถึงแป้งกันหน่อยดีกว่าแป้งตัวนี้แม่มดได้มาจากถุง Sephora เมื่อตอน Sephora เขา launch Spring Summer สักอย่างจำชื่อชัวร์ไม่ได้แต่ว่าได้ข่าวว่า Becca จะไปแล้วนะคะเขาก็คือแบบไม่ได้ทำต่อแล้วนะเสียใจมากๆมดก็เลยเดี๋ยวเสร็จนี่จะต้องไปตุนไว้สีที่มดใช้นะคะคือเบอร์ 2 ตัวนี้คือเป็นแป้ง finishing ก็คือจริงๆแล้วมันเป็นแป้งที่ตบเป็นขั้นตอนสุดท้ายให้ผิวดูสวยขึ้นวันนี้ก็ใช้แป้งตัวนี้อีกเหมือนกันสี ขาวกว่าแม่มดไปนิดนึงแต่จริงๆแม่มดคิดว่าอะลองอันนี้ขาวละนิดนึงตอนซื้อน่าจะเป็นเบอร์ 3 ตัวนี้เป็นแป้งที่มีความละเอียดมันเป็นแป้งที่ช่วยให้ผิว glow สวยมากๆไม่ใช่แป้งเนื้อ matte เพราะว่าดูจากข้างในเขาจะเป็นแบบเหมือนมีขอเรียกว่า shimmer ละกันแต่ละเอียดมากๆอะ shimmer ที่ไม่ใช่ shimmer คือมันละเอียดมากๆจริงๆแล้วเวลาตบไปที่ผิวแล้วคือผิวก็คือแบบตะโกนพุ่งออกมาเลยนะคะช่วงแบบเนี่ยก็คือเป็นผิวเบก้าสวยมากเคยลงรีวิวแล้วด้วยใน IG ค่ะอันนี้ตลับ 1,300 บาทซื้อได้ที่ Sephora นะคะอันนี้ต้องรีบไปซื้อเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไม่มีขายแล้วพูดถึง blush on หน่อยละกัน blush on ตอนนี้ใช้อยู่2สีก็คือเป็นโทนชมพูแล้วก็โทนส้มโทนชมพูอันนี้จาก Charlotte Tilbury นะคะอันนี้เป็นสีชมพูสวยมากเป็นชมพูที่เหมือนจะก่ำๆหน่อยนะจริงๆแล้วแต่ว่าพอปัดรวมกับตัว shimmer ที่อยู่ตรงกลางแล้วอะเป็นชมพูอ่อนลงมาที่นวลสวยมากคือไม่ได้เป็นชมพูแก้มเด็กอะคือถ้าเป็นชมพูแก้มเด็กจะเป็นชมพูแบบนมๆหน่อยแต่อันนี้คือเป็นชมพูที่ค่อนข้างแบบเข้ากับสีผิวแม่มดมากๆแล้วก็แม่มดชอบความตลับเขาก็คือมีความแบบแบนอะทุกคนเวลาจับก็คือแบบจับอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้ปัดถนัดดีนะคะอันนี้ราคาจำไม่ได้ซื้อมาจากเดอะมอลล์ออนไลน์นะคะอันนี้ปัดแก้มอีกสีหนึ่งก็คือเป็นทาสของ Tom Ford อีกแล้วพอเราเข้าวงการนี้แล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นของดีที่คุ้มราคาถ้าเกิดว่าใครเงินถึงก็อยากจะให้ทุกคนลองดูนะคะไม่ใช่ใครวาเลนไทน์อีกเหมือนกันก็คือวาเลนไทน์ขึ้น status ว่าแบบเป็นสีส้ม coral ที่ใช้ได้ทุกวันแล้วก็หลังจากที่เราไปถอยรองพื้นอีกวันนึงเราก็ไปตำมาเลยแต่อันนี้ค่อนข้างหายากนิดนึงนะคะตอนนี้ที่สาขาคือไม่มีเลยว่าซื้อจากเซ็นทรัลออนไลน์แล้ว Tom Ford เขาจะมีแบบเป็นถุงกำมะหยี่มีตา Tom Ford ไว้ตรงนี้ก็คือปกติถ้า product ไหนที่มีอย่างนี้มาอันนี้ก็คือแบบทิ้งไปแล้วนะแต่ด้วยความที่ซื้อแพง 2,000 กว่าบาทเราก็เลยอยากจะอนุรักษ์ความแบบรอยขีดข่วนไม่ให้มีก็เลยต้องใส่ไว้ตลอดเวลานะคะ Tom Ford อันนี้จะเป็นสีค่อนข้างส้มที่ติดชมพูหน่อยๆแต่เวลาปัดออกมาแล้วคือสีนี้อันนี้ก็คือปัดอยู่แต่อันนี้ปัดผสมกับ Charlotte Tilbury นะคะก็จะติดชมพูมานิดนึงแต่จริงๆสีของเขาคือเป็นสีส้มสวยมากจริงๆดูเหมือนเนื้อ matte แต่ว่าพอใช้จริงๆแล้วมันมีความนัวขึ้นมานิดนึงคือมันไม่ได้ matte ขนาดนั้นมันเป็นมีความแบบจะบอก glitter ก็ไม่ใช่เพราะมันละเอียดมากบอกไม่ถูกแต่ว่าเอาเป็นว่าไม่ได้ matte ละกันทาแล้วผิวสวยนะคะผิวสองสีอย่างเงี้ยก็คือแบบเหมาะมากๆก็เป็น everyday brush on ที่ใช้ทุกวันเหมือนกันเนี่ยเวลาเก็บก็ต้องใช้เก็บก็คือมีความละเมียดละไมคือแล้วก็ packaging เขาคือเป็นสีน้ำตาลทองช่วงนี้เป็นคนที่อินกับสีน้ำตาลมากๆก็เลยแบบชอบไปใหญ่นะคะอายไลเนอร์เนี่ยแม่มดใช้อยู่ 2-3 อันนะคะไม่ได้เป็นอายไลเนอร์ที่เป็นหัวพู่กันเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะเป็นอายไลเนอร์แบบดินสออันนี้คือ Sephora Micro Guideliner อันนี้บอกไว้หลายๆคลิปใน Favorite of the Year ก็น่าจะเคยได้ยินกันไปแล้วไม่พูดมากละกันแท่งละ490 บาทไม่แพนด้าถึงแม้เราจะเขียนแบบใต้ตาข้างในอย่างเงี้ยหลับลงมาก็ไม่ทำให้เลอะนะคะอีกอันนึงเป็น Etude Proof 10 Gel Pencil อันนี้ก็คือถ้าคนที่เป็นแฟน Etude จะรู้อยู่แล้วว่ารุ่นนี้อยู่มานานมาก repackage มาไม่รู้กี่ทีแล้วแต่ว่าสีที่เอมใช้ก็คือเป็นสีเบอร์ 2 นะคะคือน้ำตาลเขาอะจะเป็นน้ำตาลที่เข้มไม่ได้ติดแดงแม่มดก็เลยชอบราคาถูกด้วยอันนี้ซื้อมาจาก EVEANDBOY นะคะเครื่องสำอางเซตนี้ซื้อหมดเลยนะเนี่ย 90% คือซื้อเองหมดเลย อีกอันนึงเป็น Etude เหมือนกัน อันนี้เป็น liner ที่เป็นหัวพู่กัน หัวเขาก็จะเป็นหัวพู่กันประมาณนี้ แล้วก็เป็นสีน้ำตาลนะคะ แต่ว่าน้ำตาลเขาอันนี้จะเป็นน้ำตาลที่แบบติดแดงนิดนึง วันนี้แม่มดเขียนอยู่ด้วย อันนี้ก็คือใช้ตัวนี้เขียนนะคะ เขียนง่ายดีเหมือนกัน ต่อไปมาดูมาสคาร่า มาสคาร่าแม่มด ชอบอยู่ 2 ตัว ตัวแรกก็คือ Maybelline Sky High ตัวนี้ดังมาก ใครปัดก็เด้งแล้วก็ยาว แล้วก็สามารถซ้อนขึ้นไปได้เรื่อยๆ แต่ว่าข้อเสียก็คือไม่มีในไทยต้อง pre นะคะ อันนี้แม่มดก็คือได้มาจากร้าน Look at That Glow ใน Instagram ไป pre-order กันได้ หัวของเขาค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะทุกคน อันเนี้ยต้องบอกเลยว่าแบบใหญ่ คือหมายถึงว่าใหญ่เพราะว่าเรามีอีกตัวหนึ่งที่เล็กกว่าไง แต่จริงๆถ้าเทียบกับอันอื่น มีมาสคาร่าที่ใหญ่กว่านี้ก็มีก็ถือว่าโอเคไม่ได้แย่นะคะ ส่วนอันนี้เป็นลูกรักเลยตอนนี้ก็คือเป็นของอีกริปแบรนด์ส่งมาให้ Hello Nana Cara สีเหลืองน่ารักแต่แปรงเขาอะแปรงเล็กมากแล้วก็ข้อดีคือมันสามารถชอนไชตั้งแต่โคนขึ้นไปจนจดปลายรวมถึงแบบซอกข้างล่างได้แบบดีมากๆนะคะ ก็ 2 ตัวนี้เป็นตัวที่ถูกและดี อันนี้หายากนิดนึงแต่อันนี้ก็คือน่าจะหาซื้อได้ตาม Shopee หรือว่าเขาก็จะมีเคาน์เตอร์ของเขานะคะ อันเนี้ยแนะนำดีมากจริงๆ แล้วก็สามารถแบบปัดซ้ำได้เรื่อยๆ ไม่เป็นก้อนแล้วก็ขนตาแยกได้ดีมากก็คือวันนี้ก็เนี่ยตัวนี้ปัดอยู่ ที่ดัดขนตาแม่มดไม่พูดเยอะละกัน อันนี้ก็คือ Nursery แนะนำมาตั้งแต่ประมาณ 2-3 ปีที่แล้วก็ยังใช้ของมูจิอยู่นะคะ ราคาร้อยนิดๆ ก็คือจริงๆเขามียางมาให้ด้วย แต่ว่าพอซื้อมาเนี่ยยางก็หายไปตั้งแต่วันแรกเลย เราก็ซื้อใหม่ไปเรื่อยเพราะมันถูกมาก อันนี้เป็นที่ดัดขนตาที่เข้ากับรูปตาแม่มดที่สุดแล้วนะคะ ไม่มีแบรนด์ไหนทำได้อย่างนี้ แม้แต่แบรนด์แพงกว่านี้ก็ลองมาแล้วก็ไม่ได้ ต้องเป็นมูจิเท่านั้น ต่อกันที่ Tom Ford อีกอันนึงนะคะ อันนี้ก็คือเป็นอายแชโดว์ที่ซื้อตามวาเลนไทน์อีกเหมือนกัน จริงๆ BA เขาแนะนำให้มดเป็นอีกสีหนึ่งเป็นโทนออกส้ม สีเขาเรียกอะไรส้มอิดๆหน่อย แต่มดรู้สึกว่าเชื่อน้องวาเลนไทน์แล้วกันที่เราสามารถเป็น natural look แต่งได้ทุกวันวันนี้ตาก็คือเนี่ยค่ะใช้ Tom Ford สีมันก็จะเป็นสีโทนน้ำตาลประมาณนี้เลย นี่กล่องเขาอะไม่ใช่กล่องตลับก็คือตามภาษา Tom Ford หรูหราหมาเห่าเวลาเปิดก็คือต้องแง้งออกนิดนึงแล้วก็เปิดขึ้นมาแบบนี้กระจกมีความใหญ่ แล้วก็ตอนนี้จริงๆเขามีแปรงมาแต่มดก็คือ <laughs> ทำหายไปแล้ว ตัวนี้นะคะมันเป็น matte 2สีที่เป็นน้ำตาลออกแดงๆนิดนึง ไม่ได้แดงมาก เป็นน้ำตาลกลางๆ แล้วก็เป็นน้ำตาลเข้มส่วน 2 อันนี้เป็น shimmer จริงๆแม่มดว่าเขาน่าจะทำมาดี แต่ว่าแปรงของแม่มดเนี่ยที่มีอ่ะมันเป็นแปรงขนสังเคราะห์ต่างๆ มันอาจจะไม่ถึงอายแชโดว์เขาเพราะว่าพอแม่มดไปดูรีวิวของหลายๆคนแล้วมันจิกสีใส่เบ้าตาเขาดีมาก แต่ของแม่มดก็คือไม่ค่อยเท่าไหร่เลย แต่ถ้าเกิดว่าใช้มือลงเนี่ยโอเค แต่พอใช้แปรงก็คือสี drop ลงมาเลย เป็นสาเหตุให้ซื้อแปรงญี่ปุ่นเป็นแปรงขนสัตว์มาลองกับอะไรใหม่ๆ หลายๆอย่างนะคะ ก็หมดไป 7,000 เจ็บหนักอยู่เหมือนกัน ลองดูว่าจะยังไง ข้อเสียของมันก็คือ 2 อันนี้มันไม่ค่อยติดแม่มดเลยอะถามว่าโทนสีชอบไหมคือชอบโทนสีมากนะคะ งานคิ้วแม่มดใช้ของน้องฉัดนะคะ วันนี้ก็เขียนอยู่เป็น หัวแบบไมโครเล็กมากๆ สีที่มดใช้คือสี Natural Brown จริงๆ ก็คือแอบเข้มไปหน่อย แต่ว่ามันก็ใช้ตัว Mascara drop ไปนิดนึงนะคะ ราคา100กว่าบาท อันนี้ใช้ดีมากเหมือนกัน จริงๆ product จากเขาอะใช้หลายตัวมาก มีแปรงเขียนคิ้วของเขาก็ดีเหมือนกันนะคะอ่ะพูดถึงคิ้วต่อกันที่ Anastasia อันนี้เป็น Anastasia แบบฝุ่นนะคะแม่มดซื้อตาม Nursery App สีที่แม่มดใช้ก็คือสี Dark Brown เป็นสีแบบนี้ เป็นสีน้ำตาลเทาประมาณนี้ ซึ่งหายากมากๆที่มันจะเป็นโทนเทาปกติจะเป็นโทนแดงซะส่วนใหญ่ แล้วเขาก็จะมีแบบว่า2สีอยู่ตรงกลางนะคะ ก็คือเป็นสีแบบสีเข้มไว้ลงหางตา แล้วก็มีสีอ่อนไว้แบบว่า blend ที่หัวตาให้มันเป็น look soft ๆอันนี้คือใช้นานแล้วประมาณปีหนึ่งยังไม่ไปไหนเลย เพราะว่าเราใช้น้อยมากนะคะ อีกอันนึงของ Anastasia เหมือนกันอันนี้ซื้อตอนไปทำคิ้วกับนิน เพราะว่าพี่ที่เขาพอแว็กคิ้วเสร็จแล้วอะเขาเขียนให้ดูสวยมาก แล้วก็ปกติเราเป็นคนเขียนคิ้วค่อนข้างเข้ม แต่ว่าวันนั้นเขาลองสีอ่อนให้เราก็เลยรู้สึกว่าว้าวสวยจังน่าดูเด็กลงก็เลยซื้อมานะคะ อันนี้เป็น gel liner 402 เอาจริงๆไม่ค่อยได้ใช้ โดนจกไปนิดนึงเห็นปะทุกคนเนี่ย อันนี้สีเขาจะเป็นออกแนวคาราเมลหน่อยๆ ซึ่งถ้าใช้ขนคิ้วแม่มดเนี่ยดำมาก ถ้าใช้อันเนี้ยต้องไปตบด้วย มาสคาร่าคิ้วต่อมาสคาร่าคิ้วมีอยู่ 2 อัน เป็นสิ่งสุดท้ายที่ซื้อมาจาก Tom Ford ซึ่งรู้สึกว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่ แต่ทำไมพี่โมเมพาเพลินใช้แล้วสวยจัง สีที่มดเอามาคือสี taupe นะคะ ตอนนั้นเหมือนตอนเราไปซื้ออะไรสักอย่างในนี้แหละ น่าจะเป็นอายแชโดว์มั้ง แล้วมันต้องซื้อครบเท่าไหร่สักอย่างมันก็จะได้ point คูปองต่างๆ คือเป็นคนเนี่ยอย่างเงี้ยแบบชอบบริหารคะแนนชอบบริหารอะไรเงี้ยก็ตกหลุมพรางเขาไปเรื่อยก็เลยอะเอาอะไรดีให้ครบก็เลยหยิบตัวนี้มานะคะ สีนี้เป็นสีน้ำตาลเทา ซึ่งหัวเขาก็คือเป็นหัวเล็กแบบนี้เลย แต่เอาสีคิ้วไม่อยู่ก็คือพูดง่ายๆคือมันก็ไม่ได้ย้อมเท่าไหร่ ย้อมแบบแทบจะเหมือนไม่ได้ย้อมอะก็คือสีก็ยังสีคิ้วก็ยังเข้มเหมือนเดิม แพงก็ซื้ออันนี้ไม่จำเป็นไม่ต้องซื้อก็ได้แม่มดว่าสำหรับบอกตัวเองซื้อมาทำไมก็ไม่รู้ อีกอันนึงเป็น Canmake นะคะ อันเนี้ยงานคิ้วเนี่ยที่แบบเป็นคิ้วญี่ปุ่นแล้วสามารถย้อมสีคิ้วเราได้ drop แบบสวยจริงๆ แม่มดในใจอ่ะมีอยู่ 3 ก็คือมี Kate มี Canmake แล้วก็มี Facio แต่ตัวเคสอะเราซื้อมาครั้งที่แล้วมันสว่างไปนิดนึง พอเรามีโอกาสที่จะได้ซื้อใหม่เราก็เลยลองยี่ห้อใหม่ไปเลย ก็เลยซื้อเป็นของ Canmake มานะคะ สีที่มดซื้อมาคือเป็นสี 06 วันนี้แม่มดเขียนอยู่เห็นปะคิ้วอันนี้ก็คือย้อมอยู่กับตัวน้องฉัดที่เป็นเขียนโครงคิ้วไว้แล้วก็ใช้อันนี้ไป คืออันนี้สีเขาจะเป็นสีที่แบบอ่อนลงมานิดนึง แต่ก็ไม่ได้เป็นอ่อนที่แบบทองอะไรมากมาย แล้วก็จริงๆ แปรงเขาค่อนข้างใหญ่เขียนยากตัว Tom Ford อันนั้นเนี่ยแปรงพอดีเลยนะคะ แต่ว่าสีอันนี้ต้องให้ราคา 300 กว่าๆลดเหลือ 200 ตอนนี้มดซื้ออันนี้คือแนะนำเลยนะคะ ย้อมคิ้วได้แบบสวยเข้ากับสีผมมากๆ แล้วก็แม่มดขอพูดถึงอันเนี้ยเป็นอายไลเนอร์นะคะ Brow It ของน้องฉัดข้างหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นอายไลเนอร์สีดำแบบนี้ แต่มดไม่ค่อยได้ใช้หรอก ใช้แต่อันเนี้ยวันไหนขี้เกียจแต่งตานะทุกคนโบกลงไป สวย อันนี้ก็คือจะเป็นโทน smoky eye หน่อยเป็นน้ำตาลนะคะ ประมาณนี้ แล้วเวลาเกลี่ยก็คือเกลี่ยได้ง่ายมาก แล้วแบบเกลี่ยฟุ้ง เกลี่ยเบลอ เกลี่ยยังไงก็สวยไม่มีแบบเป็นเส้นแน่นอน จริงๆแม่ว่ามีประมาณ 5 สี อันนี้คือเป็นสีที่ติดมาแต่ดันเป็นสีที่ไม่ชอบ คือมันจะออกชมพูไปหน่อยนึงนะคะ Drama Brown นะคะ ตัวนี้ ส่วนอันนี้ก็คือ Charming Apricot อะลงอันนี้ให้ดูหน่อยละกัน อันนี้ไม่เหมาะกับผิวแม่มดอย่างมาก แต่ว่าคือหยิบผิดมา อันนี้เป็นชมพูประมาณนี้ แล้วก็เวลาเกลี่ยก็คือนั่นแหละทุกคนสวยเหมือนเดิม ราคาประมาณ 159 บาท อันเนี้ยขาดไม่ได้จริงๆ วันไหนขี้เกียจก็คือโบกไปเลยสีเดียว แล้วก็แบบเอามือถูๆก็คือ work perfect มากๆ แล้วก็ลิปสติกก็คือเอายังไงดี บอกไปหมดเลยละกัน ตอนแรกก็จะทำแยกไว้แต่ว่ามาในคลิปเดียวไปเลยชัวร์ๆทั้งหมดนี้เป็นลิปสติกที่ซื้อเองหมดเลย แล้วอันที่ใช้ใช้อยู่ก็คือเราก็ลืมดูว่ามันหมดอายุไปหรือยัง คือบางทีชอบอันไหนเราก็ใช้อยู่นั่นน่ะเราก็จนลืมว่าแบบหมดอายุไปหรือยังก็เลยอะยกเซตเครื่องสำอางใหม่ไปหมดเลย แล้วก็ระดมซื้อลิปสติกที่ชอบนะคะอ่ะแม่มดจะให้ดูของ MAC ก่อนละกันนะคะแม่มดซื้อ MAC มาทั้งหมด4แท่ง แต่ว่าไม่ได้ซื้อมาพร้อมกันนะทุกคนต้องบอกก่อนทยอยซื้อนะคะ อันแรกที่แม่มดซื้อมาคือ Milk It Over สี314 อันนี้จะเป็นชมพูที่ไปทางส้ม coral นิดๆ แต่ยังมี base ก็คือเป็นชมพูนั่นแหละ สีมันจะเป็นชมพูประมาณเนี้ยทุกคนจะเห็นไหมอะมันจะออกส้มหน่อยๆ แต่ก็คือโดยรวมจะเป็นแบบชมพูชมพูอยู่ เนื้อของมันจะเป็นเนื้อแบบ powder kiss ก็คือมันมีความ matte ที่เป็นเนื้อแป้งๆนิดนึงนะคะ อันนี้ความทนจะไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่สีสวยมาก เสร็จแล้วแท่งที่ 2 ที่มดไปซื้อก็คือเป็นตัวที่เป็นคอลเลกชันของลิซ่าค่ะ เป็นสี 416 นะคะ อันเนี้ยก็คือ packaging เขาก็จะมาเป็นแบบเนี้ยทุกคนเป็น ombre ระหว่างสีแบบส้มทองทองลงมาเป็นสีดำ อันเนี้ยเนื้อมันจะเป็นเนื้อ Love Me Lipstick คือนิ้วจะมีความ shiny กว่าหน่อยๆ สีที่ 2 คือสีนี้นะคะ ก็คือมีความส้มกว่า ตอนที่ไปซื้อเนี่ยตั้งใจซื้อสีหนึ่งที่เราดู TikTok แล้วเขาทาแล้วสวยมากเราก็แบบเอยอยากได้สีนี้บ้างของ MAC เราก็เลยแคปไปที่เคาน์เตอร์ บอกเขาว่าพี่คะอยากได้สีนี้ แล้วเขาบอกว่าสีนี้คือสีที่หนูมีที่หนูซื้อไปครั้งที่แล้วค่ะ สีที่ดาว TikTok เต้นน่ะก็คือสีแรกที่ซื้อไป ก็เลยแบบพอไปเคาน์เตอร์แล้วแบบโอ๊ยไหนๆมาแล้วมันก็ลองซื้อสีอื่นเพิ่มหน่อยก็บอกพี่เขาว่าอยากได้สีคล้ายๆเดิมอะค่ะแต่อยากได้ส้มขึ้นมาหน่อยเขาก็เลยแนะนำมาตัวนี้เป็นสีนี้แทนซึ่งสีนี้แม่มดชอบมากแล้วก็เนื้อแม่มดชอบกว่าเนื้อของตัวแรกตัวแรกมันจะเป็น matte ไปนิดนึงนะโอเค MAC แท่งที่ 3 ที่ซื้อมานะคะก็คือสี 497 Feel Me อันนี้จะเป็น Liquid Lipstick ที่มีความแบบแน่นมาก วันนี้ทาพร้อมกัน 2 สีก็คือเป็นสีนี้แล้วก็สีนี้รวมกันเป็นสีที่ใช้อยู่วันนี้อันนี้เนื้อดีมากทุกคนแล้วก็เนื้อค่อนข้างแบบจริงๆแม่มดว่าเนื้อค่อนข้างหนักแต่ว่าเรา blend ได้เวลามดทาหมดก็คือเอาแปรงทาอีกทีนึงเกลี่ยให้มันเรียบๆอีกทีนึงนะคะอ่ะสีที่ 3 คือเป็นนูดโทนน้ำตาล เนี่ยค่ะทุกคนสีนี้มันจะเป็นแบบโทนน้ำตาลหน่อยๆประมาณนั้นแล้วก็อันนี้ต้องบอกก่อนว่าแห้งช้านิดนึงแต่ว่าพอมันแห้งแล้วก็คือทนมากมาต่อที่ MAC สีสุดท้ายนะคะอันนี้เป็นสี312คือยังวงเวียนอยู่กับความนูดไม่ได้นูดที่อยากได้สักทีอยากได้นูดแบบนูดที่น้ำตาลหน่อยนูดที่ค่อนข้างแบบเป็นนูดเลยไม่ได้เป็นติดนูดชมพูนูดส้มอะไรเงี้ยก็เลยไปลองก็ได้ตัวนี้มานะคะเป็น312อันนี้จะเป็นน้ำตาลและอ่อนกว่าสีนี้นะคะทุกคนอันนี้คือแม่มดชอบมากมันจะเป็นน้ำตาลที่มีความแบบส้มที่แบบออกไปทางโทนเหลืองอะไม่ได้เป็น undertone ที่เป็นแบบชมพูหรืออะไรเหมือนสีที่2เนี่ยค่ะจะ drop ลงเป็นสีอ่อนลงสีหนึ่งเป็นเนื้อเดียวกับตัวแรกที่แม่มดสวอชไปนะคะเอากับเขาหน่อยละกันมันยังไง Bobbi Brown สี Cranberry นะคะอันนี้เป็นโทนแดงที่เขาบอกว่ามันเป็น matte ปะแม่มดไม่แน่ใจแต่มันเป็นเนื้อ shiny หน่อยๆเวลาแม่มดทาไปแล้วอะค่ะแล้วมันก็จะเป็นโทนแดงที่ทุกคนต้องมีว่างั้นเถอะแม่มดก็เลยอยากมีกับเขาบ้างก็เลยจัดมากับสีน้ำตาลแดงอันนี้นะคะนี่สีนี้ก็คือเป็นของ Bobbi Brown อันนี้ยังไม่ค่อยได้ใช้เลยอะพอเอาจริงๆแล้วก็คือเหมือนไม่ค่อยได้ทาลิปสีโทนนี้แล้วมันเป็นโทนของปีที่แล้วที่เขาฮิตกันเราซื้อช้าไปนิดนึงเราก็เลยวนอยู่กับ MAC สีพวกนี้รู้สึกว่าทาแล้วเข้ากับแม่มดกว่าอีกอันนึงเป็น Tom Ford นะคะอันนี้ซื้อก่อนเพื่อนเลยบอกเลย Tom Ford สี100อันนี้แม่มดชอบกลิ่นแล้วก็ชอบเนื้อ texture เขามากเนื้อไม่มีที่สวอตแล้วว่าเอาไงดีเหลือตรงนี้อีกหนึ่งอะสีมันค่อนข้างคล้ายกันหมดเลยอะทุกคนเป็นสีนี้นะคะประมาณนี้คือค่อนข้างเป็นนูดน้ำตาลที่เป็นออกชมพูเข้มบอกไม่ถูก <laughs> แต่ว่าอันนี้ก็คือซื้อตามวาเลนไทน์อีกเหมือนกันนั่นแหละไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกันเพราะว่าสีมันเข้มสำหรับแม่มดไปหน่อยส่วนใหญ่แม่มดจะอยู่ที่ประมาณนี้ค่ะของ MAC อยู่ประมาณ2สีนี้แต่ว่าก็เอาไว้ตบๆเล่นๆกันสนุกสนุกดีให้แบบมีหลายๆสีได้แบบทาหลายๆ layer แล้วก็ create สีใหม่ออกมาเนาะก็อันนี้น่าซื้อเหมือนกันนะคะถ้าเกิดว่าใครชอบโทนเข้มเพราะว่าแม่มดชอบ texture ของเขามาก texture มันดีเป็น matte ที่มีความแบบติดทนช่วงคือลิปสติกทั้งหมดเนี่ยเราต้องบอกก่อนว่าไม่ได้หวังกับความติดทนแล้วเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนถามว่าติดทนไหมคะติดทนไหมคะทั้งหมดเนี่ยมีแค่ MAC ตัวที่เป็น liquid ตัวเนี้ยทนอยู่อันเดียวนอกนั้นต้องซ้ำระหว่างวันซึ่งจริงๆแล้วเริ่มกลัวกับลิปสติกที่ออกแบบมาให้แบบติดทนมากๆเพราะเวลาล้างล้างยากแล้วเราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะหมดออกไปหรือยังมีอะไรตกค้างหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกว่าลิปสติกเป็นอีกอันนึงที่เราควรจะลงทุนเพราะว่ามันติดอยู่ที่ปากเราเลยมันไม่ได้มีอะไรรองก่อนอย่างเช่น blush on เงี้ยโอเคไม่จำเป็นต้องซื้อแพงก็ได้เพราะว่าอย่างน้อยก็มีรองพื้นมีแป้งรองไว้ชั้นหนึ่งอะไรเงี้ยแต่รองพื้นแป้งคอนซีลเลอร์ก็คือซื้อดีไปเลยลิปสติกเนี่ยไม่มีอะไรรองพื้นเลยทาลงไปบนผิวเราได้แบบโดยตรงเลยอะก็เลยแบบอะลิปสติกพวกนี้ก็คือขอซื้อที่แบบแบรนด์ที่เรารู้สึกว่าแบบว่าโอเคหน่อยละกันประมาณนั้นนะคะก็เป็นสาเหตุให้ช่วงนี้เราซื้อ makeup เยอะหน่อยนั่นแหละอย่างที่บอกทุกคนไปบอกเลยว่าทั้งหมดเนี้ยมีแค่แบรนด์ส่งมาให้ แค่นี้อันเดียวอะทุกคน มีมาสคาร่าเนี่ยนอกนั้นก็คือซื้อเองหมดเลยนะคะ จริงๆลิปสติกก่อนหน้าที่จะมาเป็นพวก MAC หรือแบบ Bobbi Brown Tom Ford อะไรเงี้ยก็ออกไปช็อป Watsons ซื้อ Maybelline L'Oreal มาแบบวันเดียว7แท่งเหมือนกันเหมือนเราแบบเบื่อมากในการแต่งหน้าเราอยากได้อะไรใหม่ๆ อยากจะเป็นเงินของตัวเองเพื่อกระตุ้นตัวเองว่าแบบเออซื้อมาแล้วลองหน่อยใช้หน่อยพรุ่งนี้ตื่นมาฉันจะแต่งหน้าอะไรเงี้ยก็เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับแม่มดนะมันใช้ได้กับแม่มดมากๆคือทุกวันเนี้ยก็คือเนี่ยเริ่มแต่งหน้าลง IG ทุกคนก็แบบเริ่มชมว่าแบบพี่แม่มดวันนี้แต่งหน้าสวยจังแล้วรู้สึกว่าอ่ะ comeback กลับมาแล้วนะคะ หมดแล้วนะคะก็ทั้งหมดที่มีก็ประมาณนี้นะคะทุกคนหวังว่าจะชอบกันสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าอยากได้คลิปอะไร one day ทุกคนน่าจะถามถึงเนาะก็ทยอยตัดให้อยู่นะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนก็นั่นแหละเจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะมีอะไรมาอัปเดตอีก พยายามจะมาอัปเดตในฝั่ง makeup skincare หรือว่า beauty ให้ได้เยอะกว่านี้นะทุกคนขอบคุณที่ติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนกันไว้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านินอาจจะมาหรือแม่มดก็อาจจะมาซ้ำอีกทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปนะคะสำหรับวันนี้ต้องไปแล้ว สวัสดีค่ะ